โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Friday Night Funkin' นะครับห่างหายกับเสียงผมไปค่อนข้างนานนะครับ ที่ผมหายไปนานไม่ใช่เพราะอะไรนะครับทำ mod นี้ไงครับ <laughs> KarosPPM mod ใช่แล้วฮะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ เจ็บคอฮะ นี่ฮะผมทำโลโก้เองอะไรเองหมดเลยฮะนี่ฮะ ไม่มีใครทำด้วยครับส่วนเพลงเนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับเนื่องจากทำเพลงไม่ค่อยได้ฮะ ผมทำเพลงไม่ค่อยได้ฮะมา อันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับมี3เพลงนะครับ ซึ่ง KarosPPM เนี่ยจะอยู่ในเพลง Bobby Bo เพลง Fresh แล้วก็ Dead Battle นะครับ Fresh หรือ Fresh ผมน่าจะ Fresh นะฮะน่าจะ Fresh โอเคฮะแล้วก็ Dead Battle มาเดี๋ยวเราเริ่มจาก Bobby Bo ก่อนเลยฮะ มาครับผม ซึ่งคอมเนี่ยผมยัง ทำออกมาไม่ได้นะฮะเดี๋ยวค่อยทำออกมาก็แล้วกันนะฮะมานี่ฮะ <laughs> มา <laughs> ฉากทำหมดเลยนะครับ มันเป็นเพลงปกติในเกม fnf นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะแค่เปลี่ยนแปลงฉากหลังแล้วก็ตัวละครนะครับ แล้วก็ผ้าม่านเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นลายเสื้อ KarosPPM นะฮะ ฉากหลังก็มี Easter egg มากมายนะครับผมขอไม่บอกแล้วกันให้ทุกคนลองไปเดาดูกันเองนะครับ <laughs> ไม่ต้องบอกฮะว่ามีอะไรบ้าง แต่คนที่เป็นแฟนคลับ KarosPPM ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ โลโก้ทำเองนะครับ KarosPPM ถึงกับหน้าแตก ชิวๆฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับเพลง Bobby Bo นะเดี๋ยวไปเพลง Fresh ต่อเลยนะครับ ใน Story Mode ก็เล่นได้นะครับใน Story Mode ก็ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้แต่ผมขอเล่นใน Free Play ก็แล้วกันเนื่องจากขี้เกียจ <laughs> เวลาเล่นใน Story Mode แล้วมันโหลดช้าฮะ อุ้ยโทษครับ มา เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเพลงสุดท้ายต้องขอไปปรับปุ่มนะครับ และจนทีละเพลงนี้ ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  ปีบบูบีบูบีบ บีบบูบาบีบบับ ผมรักปลาทูครับโย ผมรักปลาทูครับผมรักปลาทูครับผมเป็นคนชอบกินปลาทู <laughs> ก็ใช่ไงครับผมรัก KarosPPM ปัดเป่าเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ <laughs> แรปมั่วฮะ อันนี้เขาเรียกว่าแรปมั่ว อ่ะ ฉากหลังอะไรพวกนี้ผมทำเองหมดนะฮะ เดี๋ยวขอปรับปุ่มก่อนนะครับที่ option นะ ทุกคนก็สามารถปรับได้ครับที่ option หลังจากนั้นก็ไปที่ control ครับผม แล้วก็ไปที่ hitbox นะครับผม ถ้า hitbox มากกว่านะ มาเลย มาฮะเพลงสุดท้าย Double Battle แล้วผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะมากนะครับ ก็แค่เปลี่ยนแค่พวก3เพลงพวกนี้แหละ <laughs> จะว่าไปมันก็แอบฮานะครับ mod นี้ใช้เวลาสร้างทั้งหมดกี่วันเนี่ย กี่วันนะ5วัน ผมใช้เวลา5วันในการสร้าง mod นี้ฮะ5วันหรือ6วันวะ <laughs> น่าจะ6วันนะครับ โอเค ช่างมันฮะ เริ่ม เท่าที่รู้มาก็6วัน อุ้ย โอ้ย มือลอย มือลอย มาครับ <laughs> KarosPPM ตาแดง เท่เลย อุ้ย เจเกเร โอเค รู้มา <laughs> ใครที่มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นได้ครับ แต่ว่าถ้าใครมือถือแบบรุ่นเก่าๆ มันก็อาจกระตุกหน่อยมีหลุดบ้างนะครับ จบแล้วครับผมสำหรับ mod นี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นเวอร์ชั่นแค่ demo นะฮะ อันนี้ผมตั้งเป็น demo ก่อนก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวสักพักอาจจะมีแบบอัปเดตใหม่อะไรพวกนี้นะฮะ ต้องหาคนช่วยแล้ว <laughs> ใครที่อยากร่วมใจช่วยผมก็สามารถ มา ทำกับผมได้นะครับที่ Discord KUN Gamerboy นะครับ ตอนนี้ผมเงียบเหงามากใน Discord นะครับ Discord แบบเงียบเหงาไม่มีใครคุยเลยสักคนนะครับ ก็สามารถมาเข้าร่วมได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับลิงก์ Discord นะ แล้วก็ลิงก์ mod ด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าเป็นคอมเนี่ยผมยังไม่มีนะครับ ถ้าใครมีมือถือก็สามารถเล่นได้ครับ ถ้าใครแบบสามารถ port ลงคอมอะไรพวกนี้สามารถ port ให้ผมได้นะครับ อันนี้ผมอนุญาตนะ จากคลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย บ๊ายบายครับ